สวัสดีครับ ก็เราห่างจากการ <coughs> ไลฟ์สดมาพักหนึ่งเนาะ ก็ประมาณสักน่าจะกี่วันนะ ประมาณสักหลายวันอยู่นะ ที่ผมไม่ได้พูดรายละเอียดต่างๆ ที่จะบอกวันนี้ก็คือ ตอนนี้เนี่ยแจ่วบองสมุนไพรโจรสลัดเนี่ย เรามีกลิ่นแมงดาเพิ่มขึ้นนะครับ ทนการเรียกร้องไม่ไหว <laughs> หลายๆคนบอกว่ายังไงพี่ดามก็ทำให้หนูหน่อยก็โอเคนะครับ เราก็ทำให้นะครับ ภายใต้ชื่อแจ่วบองโจรสลัดกลิ่นแมงดานะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าสนใจผมไม่ได้เพิ่มค่า ไม่ได้เพิ่มตังค์ขึ้นนะ ก็ยังอยู่ที่ราคาเดิม 100 บาทต่อกระปุกเหมือนกัน ก็มีกระปุก 50 เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีแมงดาเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ต้องเพิ่มราคานะครับ ส่งให้เช่นเดียวก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแจ่วบองสมุนไพรโจรสลัดกลิ่นแมงดานะครับ อันนี้ก็กระปุกละ 100 บาทเช่นเดียวกัน เพิ่มมาอีกหนึ่งรสชาตินะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบแมงดานะ อันนี้ก็ฝาก ส่วนที่เป็น original อยู่แล้วของคุณแม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ